พาคุณผู้ชมมาดูสกู๊ปโหมโรงก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันในวันอาทิตย์นี้นะครับระหว่าง SCG Muangthong United กับชัยนาท FC ก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายประจำฤดูกาลนี้เลยละครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่ 14 ตุลาคม 2012 ถ้าเกิดกิเลนผยอง SCG Muangthong United สามารถคว้า 3 คะแนนในเกมนี้ได้ก็จะคว้าแชมป์ฤดูกาล 2012 ไปครองทันทีครับ เราย้อนกลับมาดู สกู๊ปโหมโรงกันก่อนนะครับเพื่อความ สนุกในการชมฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โอกาสของกิเลนผยองเริ่มที่นาทีที่ 40 ครับปิยพลบรรเทาคลอสจากทางฝั่งขวามา ธีรศิลป์แดงดาขวิด จากแถว 2 ไกลมากๆสะบัดหัวเข้าเสา 2แม่ให้กิเลนผยองขึ้นนำ1-0 มาดูภาพช้าอีกครั้ง น้อยครั้งนะครับที่ธีรศิลป์จะทำประตูได้จากลูกโหม่งฮะแต่ว่า หลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่อง ยิงซ้ายยิงขวาโหม่งทำประตูก็ทำได้จบเกมการแข่งขันนะครับกิเลนผยองก็สามารถคว้า 3 คะแนนในเกมที่เอาชนะนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC ไปได้แล้วก็ฉลองแชมป์อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
เอาเช่นเคยครับ
และทีนี้ย้อนกลับมาดูเมื่อเลกแรกของปีนี้นะครับที่สนามเขาพลองสเตเดียม
ธีรศิลป์แดงดา SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาในชุดทีมเยือน
กิเลนผยองณวันนั้นได้วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์เป็นกุนซือ
ลาย ครับเจ้าบ้านเริ่ม
ในการคุมทัพ
นาทีที่ 11
เริ่มเกมขึ้นมานาทีที่
ดาโนเซกา
11 ดาโนเซกา
ดักทำฟาวจาก
ถูกทำฟาวล์ระยะหวังผลครับแล้วก็เป็นมาริโอยูรอฟสกี้ยืนกับดัสกรทองเหลามาริโอวิ่งมาปั่นด้วยซ้าย เบียดเสาแรกเข้าไปสวยงามครับ กิเลนผยองบุกขึ้นมานำเจ้าบ้าน0-1 จากความสามารถในการปั่นลูกฟรีคิกของมาริโอยูรอฟสกี้ โอ้โหกองเชียร์กิเลนผยองตามมาให้กำลังใจที่สนามเขาพลองสเตเดียมเยอะมากๆครับในวันนั้น ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นี่แหละครับ SCG Muangthong United บุกขึ้นมานำทีมเจ้าบ้านไป 0-1 ครึ่งหลังลูกเปิดของ วีระเกิดพุทธา โอ้โหแล้วก็เป็นปิยพลบรรเทาครับที่ซ้ำลูกยิงของมาริโอยูรอฟสกี้ให้กิเลนผยองนำ0-2ครับแม่ ลูกเปิดของวีระนี่มาถึงมาริโอ มาริโอยิงจังหวะแรกครับ ผู้รักษาประตูของชัยนาทเซฟไว้ได้แต่ว่าเหลี่ยมบอลมันเด้งมาเข้าศีรษะของปิยพลที่ตามมาซ้ำอยู่แล้ว เนี่ย ขวิดง่ายๆเข้าไปกิเลนผยองนำ0-2 ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับ เจ้าบ้านเองจะมาไล่ตีตื้นคืนได้1ลูกจากไมเคิลเบิร์น ฟรีคิก เล่นกันเร็วครับแล้วก็เขี่ยเปลี่ยนจุดแล้วไมเคิลเบิร์นซัดเข้าไปไม่มีเหลือยิงไกลได้เฉียบขาดจริงๆครับ เบียดเสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ แรงมากๆเคลียร์เป็นจุด
จบเกมการแข่งขัน SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาชนะ นกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC ไป1-2 ซึ่งวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้งในการปิดฤดูกาลก็หวังว่าขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะคว้า 3 คะแนนเพื่อตอบแทนกองเชียร์ของเราในบ้านเกมนัดสุดท้ายให้ได้กันแล้วกันนะครับหลังจากที่ไม่สามารถป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ครับ